ไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้วนี่จริงแม่
กับสวัสดีสมาชิก FC มวยหูนนท์เมืองเพชรนะครับทางช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผม
พรุ่งนี้เจอ
ก็วันนี้ก็กลับสวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ 6 พฤษภาคม 66 นะครับก็วันนี้ก็เป็นมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับศึกเจ้ามวยไทยนะครับผมก็เป็นคิวของพี่ โปรโมเตอร์วิทยาเพชร40,000นะเป็นคิวของโปรโมเตอร์พี่วิทยาเพชร40,000นะครับเป็นคนประกบเป็นคนจัดนะครับสัปดาห์นี้นะครับนะก็ถือว่าจัดไว้ได้ดูน่าชมนะครับผมก็ส่องกล้องมองเกมนะครับมาที่คู่ที่2แล้วก็คู่ที่3นะครับคู่2กับคู่3นะครับส่องกล้องมองเกมก่อนที่เราจะไปนะครับรับ ชมการวิเคราะห์วิจารณ์จากผมนะครับก็อย่าลืมฝากไว้ด้วยนะครับช่องทาง2ช่องทางนะครับช่องทางแรกนะครับกลุ่มมวยเด็ด VIP นะครับมวยตัวที่ชอบน่าลุ้นน่าเชียร์แล้วก็ ข่าวสารวงการมวยแล้วก็ฟังราคาต่อรองนะครับช่องทางแรกก็อย่าลืม add ไลน์มาที่นะครับนะ ID มีแอดนำหน้านะครับ NON นะครับ MP55 นะครับนะมีแอดนำหน้าแล้วก็ NON MP55 นะครับแอดมาได้นะครับผมแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งสำหรับตัวช่วยมวยตู้นะครับ ผมภาคสดๆในเวทีนะครับเป็นมวยหูมีทั้งรายเดือนรายสัปดาห์รายวัน 094-396-8102 นะครับ 094-396-8102 นะครับผมก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับมีครบวงจรนะครับก็มาวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับสมาชิกนะ คู่ที่2ของการถ่ายทอดสดนะครับกับคู่ที่3นะครับมวยตัวที่ผมชอบนะ มวยตัวที่ผมชอบนะครับสมาชิกเดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักกันก่อนดีกว่าว่านักมวยมากันอย่างไรอะไรอย่างไรบ้างนะครับน้ำหนักว่ามาเท่าไหร่ยังไงนะครับผม คู่ เดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมเช็คน้ำหนักแป๊บหนึ่ง เรามาดูน้ำหนักกัน คู่2นะครับแดงเพชรแสนคมนะครับจ็อกกี้ยิมนะครับนะ120 ปอนด์มา 119.6 ขาดจุด4ส่วนฝ่ายน้ำเงินพายพยัคฆ์สสมหมายมา120 ปอนด์มา 122 ลดไป2 ปอนด์มวยคู่นี้ต่อยกัน120นะครับนะส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับแดงเมาคลีชออาจารบุญ127 มา 129.6 ลด 2.6 ปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เพชร9ล้านสิงห์มาวินหรือว่าเจ้ายอดเพชรสอสปาร์คยิมมา127 ปอนด์เท่าพิกัดคู่นี้ต่อยพิกัดเท่ากันนะ2ตัวที่ผมมองกล้องมองเกมไว้เนี่ยก็น้ำหนักเท่ากันไม่มีการต่อน้ำหนักนะครับสมาชิก เดี๋ยวมาเราฟังวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเอาแบบเร็วๆไปเลยนะครับนะเพราะว่าผมก็ต้องรีบเดินทางไป อ้อมน้อยนะครับผมมาถึงมาคู่2นะเพชรแสนคมมามวยบึงกาฬนะครับซ้อมที่สกลนะเป็นมวยขวาเคยแพ้น็อกมานะครับจังหวะ ฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทงหลักเหลี่ยมดีเก๋าเกมกว่านะครับพบกับเจ้าพายพยัคฆ์นะครับสอสมหมายหรือว่าพายพยัคฆ์แอนนี่มวยไทยมวยนครศรีซ้อมสอสมหมายเป็นมวยขวาเข่าในอาชีพเปิดเกมมีลูกขวางหน้าล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นนะครับนะคู่นี้นะครับเห็นว่านายเจ้า เจ้าแดงนี่เคยแพ้มานะแต่วันนี้เนี่ยเลทเปิดไปที่มุมน้ำเงิน 11-8 5-4 11-8 นะผมออกรองนะผมออกรองเพชรแสนคมนะตัวนี้ไปลองต่อยดีชอบไปที่เพชรแสนคมนะครับคู่แรกที่ผมชอบมาถึงอีกคู่หนึ่งนะครับเมาคีสออาจารย์บุญหรือว่าเพชร40,000เป็นมวยทีมงานคนจัดมวยกระบี่นะครับเป็นดีกรีแชมป์วันทรงชัยอะไรดีกรีแชมป์ม้าบินนะครับเป็นมวยขวาเข่าในสูงยาวเข่าแหลมมีลูกขวางหน้าดันแทงบรรยากาศดีหน้าเสือดีกว่าส่วนผู้ชกเพชร9ล้านสิงห์มาวินหรือเจ้ายอดเพชรสอสปาร์คยิมนะครับเป็นมวยสงขลาซ้อมสิงห์มาวินเป็นมวยขวาเปิดเกมสาดแข้งต่อยท้องต่อยหน้าเข่าในเหนียวนะครับคู่นี้ก็วัดกันที่น้ำเลี้ยงแต่คู่นี้หน้าเสือเป็นรองไอ้แดงแต่ผมมองดูว่าไอ้น้ำเงินก็ไม่เป็นรองเพราะว่าทีมงานสิงห์มาวินชุดใต้พี่กล้วยฉวางดันเล่นดันเชียร์นะครับคู่นี้ออกรองอีกนะครับนาเลดเปิดแดง19นะเมาครีต่อ19ออกรองเพชร9ล้านสิงห์มาวินนะวันนี้ผมออกรองมวยทั้ง2คู่เลยนะครับก็ฝากไว้นะครับ2ตัวนะครับนะไอ้เจ้า เพชร9ล้านนะครับแล้วก็เจ้า เพชรแสนคมนะครับ2ตัวชอบ2ตัวใช่2ตัน2ตัวหน้าลุ้นหน้าเชียร์นะครับใครที่สนใจอยากจะสมัครมวยหูนะครับนะเล่นหน้าตู้นะครับต้องการราคารวดเร็วทันใจนะครับนะราคารวดเร็วทันใจนะครับก็สามารถติดต่อผมได้เลยมวยหูนนท์เมืองเพชร 0943968102 ใครต้องการเข้ากลุ่ม VIP กลุ่มมวยชอบมวยเด็ดนะครับนะมีแอดมินคอยให้บริการก็อย่าลืมแอด ID Line นะครับมีแอดนำหน้า NONMP5 สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ